พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 คณิตศาสตร์ เล่ม 2
มาดูการสร้างรูปสี่เหลี่ยมกันนะครับ เรามาทบทวนการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เมื่อกำหนดความยาวของด้านกันนะครับ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านทุกด้านมีความยาวเท่ากัน ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน แต่ด้านที่อยู่ติดกัน ยาวไม่เท่ากันนะครับ งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ สร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า FARM ให้มีด้านยาวยาว 5 เซนติเมตร และด้านกว้าง ยาว 2 เซนติเมตรนะครับ วิธีคิดนะครับ เขียนจำลองตามที่โจทย์กำหนดดังนี้นะครับ ขั้นที่ 1 ลากเส้นตรง FA ให้ยาว 5 เซนติเมตรนะครับ ขั้นที่ 2 สร้างมุมฉาก FAR ให้เส้นตรง AR ยาว 2 เซนติเมตรครับ ขั้นที่ 3 สร้างมุมฉาก AFM ให้เส้นตรง FM ยาว 2 เซนติเมตรครับ ขั้นที่ 4 ลากเส้นตรง MR จะได้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า FARM ตามต้องการนะครับ